สบายดีพี่น้องสบายดียามแลง สิไปเอาอยู่เฮือนเรา สบายดียามแลงพี่น้องปองปาย สั่งแตงไทยห้าร้อยบาทกับเมียไอเลินเนาะ <coughs> กินเบิดละบ่ปลาหมอน่ะ จะเป็นขายดีเนาะ ดอกกระเจียวกันใจละถักหาเด้อ ไปเป็นไม่ค่าดอกกระเจียวน่ะ ปาโถ
ไม่สุดเลยอ่ะ
ดูท้องเสียนวลนวลแล้วนะ
มั่ว หอม
สวัสดีครับ มาสวยๆครับผม <laughs> หงายหลัง ปิดประตูด้วยปิดประตูให้เพื่อนนะ
โอ้โห
นั่งข้างหลังเมียซ้อนกันลงมาเลยนะ บ่ เมียซ้อนกันลงอาบน้ำบ่
ไม่ พี่แค่ลงเรือ
บ่แล้วไอ้หลังล่ะ
พี่ก็ลงเรือเหมือนกันแหละพี่อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ เรือเป็ดไปปั่นกันนี่
เอ็งนั่งข้างหลังเลยใช่ไหม
แล้วก็แล้ว ไม่แล้วพี่ก็ไปปั่นไฟตรงซอกนั่นน่ะ
ล้มบ่
ไม่ ไอ้ตรงซอกไอ้ตรงสุดตรงเนี้ยแล้วก็ออกมาไม่ได้ผู้หญิงก็เลยต้องมาช่วย
<laughs> พาพวกกันไปพาพวกกันไปในซอกบ่
ไม่ใหญ่สอนแกก็ไม่ช่วยปั่นนะนี่กีใช้ไม้ไก่ ออกมา ไม่ใหญ่สอนอยู่ไหน
อ้าวโทรหาแม่ใหญ่ได้ไหม
ไม่มีโทรศัพท์
สั่งแตงไทยห้าร้อยบาท
ไม่เห็นกางเกงหนูไหม แม่เห็นเกงหนูไหม
ไหน
เกงหนูอยู่ไหน
โชว์ขา
เกงหนูอยู่ไหน
อ้าว รวมพลังสุรินทร์
มั่ว
มางานยายมีไปทกลับเลยพี่น้องเอ้ยตะเลิดมาเอาแตง
ไม่ใช่บ่าวขี่รถมาตรงนี้ อีหนู มันทางขนอก
อืม
ไม่ใช่
มันแน่อยู่แล้วจ้า
ก็ดีไง อ่ะอ่ะ
ลูกค้าเปื่อยมาแล้วพี่เทนเลย
โอ้เขาไม่ได้คุยอะไรปกติ
นั่งอยู่ดีให้รถเขาน่ะโอ้ย ขับรถยังจะมาตำคนคนขับก็ได้ อืมขาพี่เทน
อะไร
ขามีแต่น็อต
มั่ว ไม่ได้ค่ะไม่ได้น็อต
ใช่แหละคุณยาย
ที่นี่เหรอ
ยาย
นี่เหรอตัวนี้ นี่เหรอตัวนี้
มันมีหมักแตงหน่อยบ่
โอ้ยจะจะไปทางมันเป็นเนาะ
เอ๊ะ
เป็นขนาดซ้ำกับปั้นก็ยังเหลือง
เออ ตูบตูบตูบ ตูบเอ้ย ตูบ
นั่นบ่นั่น
ลงน้องหน้ามีตูบเอ้ยตูบ
แม่นเบิดช่องอันเอาแล้ว
อืม เมื่อแม่แม่มาซ้องกระสอบนี่
กูตาย
เอามา
อ้าว
กระนุ่ม
แหงกระนุ่มใน
โอ้ย เอาออกมาแต่ชวนนะพายมาแต่ชวนแล้วมันอ่ะนะ
ตูบ
ซ้ำกับปั้นนี่ก็ยังสุกแล้วยังสิว่าให้มีมักแต่งน้อย นั่นเอง
อืม
ตอนนั้นใช่ไหม
อยู่ใช้สวนนะยาย
อยู่วันโมง
สวนอยู่บ้านนามงผู้ป้าท่านผู้ชม
จะเห็นอยู่นะเขาอันปลารวยทางของจักอยู่จ้ะ
อืม
อืม แล้วไปเฮ็ดอยู่นะปลารวยพุ่น ใช่รถหยัง
รถใหญ่
ไม่มาได้นะเรื่อง
บ่
เดี๋ยวมารับตังค์ให้ยายลูก
มือเปียก
ห้าร้อย
อันนี้เขาว่าให้ถือเมื่อนี่นะ
นับก่อนมันเหลือ เออนับห้าร้อยให้ยาย
ใจหมดนี่แหละ
อืม
ใช่หมดเลย
แม่ก็ขาดทุนสิ
ใช่หมดเลยเหรอ
ครบอยู่ป่ะฮะ ครบป่ะยาย เอามาเนี่ยมันจะเปียกนะ
ขอสิบ
เอามา
ห้าสิบ
ไม่ใช่ว่ามือเปื้อนมือเปียก
ยายยกขึ้นให้เขาหน่อยยก เต้นขึ้นไป
ถือเด้อนี่ตัวมันบวบนะ
เทนมาสินั่งข้างล่างเบาๆเบาๆรถเขาสิเพ
ครับด้วย
เอา ครับครับ ผู้ได้เผาบ้างผู้อยู่นอกได้เผาบ้าง
อืมบักอ้วนเผามันเปียกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทุบแตงกินตอนนี้แหละ
อ้าวทุบเลย
เฮ้ยมันจะแขนเขา
อะไรหนูไม่ได้กินข้าวก่อนหนูกินหนูกินแตง
ไม่เอาเอาตัว
อีแม่บักแตงหน่อยน้อยกับซุกแม่เอ้ย
ฮะ
บักแตงหน่อยน้อยกับซุก
ตั้งกับปั้นนี่ยังสุกเลย
ปะ
เพราะมันแก่เลยเนาะ
จนค่ำพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่สาวทางไต้หวันละลายเนาะที่ซื้อแตงไทย ห้าร้อยบาท นี่พี่น้องจ้า สดๆเลยจ้าปลอดสารเนาะ เดี๋ยวให้พ่อน้องเท็นมาผ่าดู บ่วงมาจิ้มพร้อมขอบคุณพี่สาวละลายเด้อที่ซื้อแตงไทยให้น้องกินเนาะ ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยสามตัว ผ่าแตงไทยจ้ะ <coughs> บ่ฮู้ว่าได้จักหน่วยกันหลายๆเติบอยู่ห้าร้อยบาทเนาะ ลองผ่าให้ลุงเลือก
แบบไหน
อืมอืมอืมอย่างไปข้างหลัง
เอาเลยอีตานี่เนาะ
พารถ สวัสดีค่ะคุณลุง
นะ นี่บ่
อืมอืม
ครับ
สุกแล้วนี่ตัวนี้สุกงอมแล้วนี่
บอกตอนไหนงอมขอบคุณอะไรนะพี่เด้อ มินี่เอาน้ำมาให้ป้าลูก เอาถ้วยหน่อยมาใส่เนี่ยในมันแน่
โอ้ลูกใหญ่นี่ก็สุกแล้ว
ไว้ลุงฮีไปปลูก ปลูกเดือนไหนบัดนี้ปีหน้าเนาะ
อืม
บาท
สัว
บาทบ่นะ
สัว
เอา
เอาลงมา
เอาเลย
อืม ควรในมันไหวลุง ขอให้อยู่ดีไม่แหงร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ
เอาช้อนมาให้อันหนึ่ง
อาชอบให้ลุงนะครับ มอดบ้านจนขำมืดปืดตาเลย กะทิแตงไทยใช่ไหมลุงเนาะ
ใช่
เออเนาะเห็ดจังไงมา เห็ดได้มันนี่พยายามมันบูดนะเฮ้ย <coughs>
วันนี้ต้องกินสดๆกินอะไรทำให้มันบูด แต่ว่าทำเสร็จแช่ตู้เย็นไว้มันเยอะเกิน
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขูดแต่ถั่วนะลุง แต่ส่วนเฮาน่ะบ่ค่อยมักปานใดกะทิเอากินสดๆโลด
นกมันมาแล้ว
อากาศร้อนนี่เนาะ <coughs> เห็ดปวกทั้งบ้านหัวหมวกยังออกลายอยู่นะ
จ้ะ
ที่เราไปหาเห็ดละโงกนะ
อ๋อ ลงก็ใหญ่แล้วของเรานะ
อืม หน่วยน้อยกระพาบด้วยลุง
ผักไม่หมดได้
เขากินอยู่แล้ว
มันแข็ง
เพื่อนเฮานะมันลายตัวนั้นมันบวมนะ สาธุสาธุบุญนำเด้อพี่ <coughs> อืม อืม ตอนนั้นมันบวมบวมแห้ง
มันก็ช้ำเหมือนกันแล้ว
ตัวนั้นลุงตัวที่มันแตกนะลุงเอามาผ่าแล้วลุง ครับ ครับ <coughs> จะแม่นเขาเจ้าปลูกเป็นเป็นเงินเป็นคำเบิดเขาเจ้านะ เฮ็ดให้เห็นสวนดอกกระเจียวบ่มีไหม อยู่ทางไหนดอกกระเจียว
อันไหน ผมไม่รู้
บ่ <coughs> เอาไข่ไปใส่ต้มไข่ใส่ไว้ไว้จังหันเนาะ ฮัลโหล พี่น้องปองปายมาเนี่ยก็สิลาเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณพี่สาวคนสวยทางไต้หวันหลายๆเด้อเนาะที่ซื้อแตงไทยให้น้องๆกินเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง สบายดี